อ่ะพากลับมาที่กรุงเทพกันต่อ เพราะว่าแน่นอนวันนี้ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นปีใหม่ไทยนะคะ ที่หลายๆ คนก็มักจะออกไปหาที่สำหรับทำบุญเข้าวัดนะคะ แต่กิจกรรมในช่วงเช้าที่สำคัญที่บริเวณท้องสนามหลวงเนี่ย
อื้อฮือ
แน่นอนทุกๆปีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือการทำบุญตักบาตรถวายข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน เก้าสิบเก้า รูป เพื่อเสริมสิริมงคลเนื่องในวันสงกรานต์หรือว่าวันขึ้นปีใหม่ไทยภายในงานมหาสงกรานต์ World Water Festival สองพันยี่สิบสี่ เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ บริเวณท้องสนามหลวงฝั่งตรงข้ามศาลฎีกา ตอนนี้ทีมงานของเราผู้สื่อข่าวของเราไปอยู่ตรงนู้นแล้วนะคะ คุณพรทิวากันทิยาใจค่ะ ผู้สื่อข่าวของเราค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ราชมงคลนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตต้อนรับนะคะ
ค่ะ
ท่านประธานในพิธีค่ะ
สวัสดียามเช้าค่ะ บรรยากาศที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะคะซึ่งจัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะก็มีพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เก้าสิบเก้ารูปค่ะก็มีการอัญเชิญพระสงฆ์นะคะ
รวมถึงผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เข้าสู่ประเพณีอันเป็นสิริมงคลนะคะ
จากวัดต่างๆในกรุงเทพมหานครค่ะ ก็มาให้ประชาชนได้ถวายข้าวสารอาหารแห้งค่ะ พาคุณผู้ชมเดินดูบรรยากาศนะคะ ช่วงเช้านี้ก็มีการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ซึ่งก็มีประชาชนนะคะ เลยนะคะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาท่านสุพจน์
ค่ะ
วงศ์จรัสระวีนะคะ เรามีท่านกรรมการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดนะคะการทำบุญตักบาตรถวายข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์เก้าสิบเก้ารูปค่ะคุณผู้ชมที่ยังไม่รู้ว่าสงกรานต์นี้จะไปเที่ยวที่ไหนนะคะก็เชิญมาที่งานเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ที่ท้องสนามหลวงแห่งนี้ได้นะคะซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็จะมีการจัดรถรับส่งให้กับผู้ที่จะมาเข้าร่วมงานแห่งนี้ด้วยนะคะซึ่ง
คุณกิติพรศิรกิจ และมีผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์ท่านรองผู้ว่าการด้านบริหารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณ รุจิรัตน์ฉัตรเฉลิมกิจ ท่านรองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
รถรับส่งก็จะมีการจอดรออยู่สามจุดนะคะ
คุณอภิพันธ์ฉัตรเฉลิมกิจ
ก็คือจุดที่บริเวณเมเจอร์ปิ่นเกล้าสะพานพุทธยอดฟ้าแล้วก็มิวเซียมสยามค่ะซึ่งก็จะเริ่มรับส่งตั้งแต่เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปค่ะทีมข่าวก็ขอสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมทางบ้านด้วยสุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ
ท่านรองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณนิธิศรีแพร และมีท่านโฆษกกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา คุณปิยดาปุณณกิติเกษมรวมถึงผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆและ
ขอบคุณคุณพรทิวาด้วยนะคะแล้วก็ไปอยู่ที่นั่นตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
ใช
เพื่อ่ที่จะไปเก็บภาพบรรยากาศก็เอาเป็นภาพสวยงามนะคะ
ค่ะ
ของประเพณีวัฒนธรรมไทย
อืม
วันพระวันหยุดสำคัญสำคัญนะคะ คนไทยพุทธศาสนิกชนก็จะหาที่ตักบาตรทำบุญกันแบบนี้นะคะ
ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นวันปีใหม่ไทยจริงๆ ด้วยความเป็นสิริมงคลนะคะ จะได้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาตลอดทั้งปีนั่นเองค่ะ
ค่ะ